ลงไป
ไปก็ได้
ไป แหม นะฮะ ก็ ดีใจแทนน้องเฟรมด้วยนะครับเมื่อกี้ แล้ว อะไรนะครับ จะดูจริงเหรอครับ จะบอกว่าเมื่อกี้น้องเฟรมใช่ไหมครับเล่นดนตรีเก่งมากหล่อมากเล่นดนตรีมีเขาพังตอนท้ายด้วย เป็นนักวอลเลย์และเป็นนักมวยอีกนะสุดยอด ส่วนคชาก็ อะไรนะเขาบอกว่าหล่อตรงไหนนะ ตรงหัวนม ผมก็ไม่เข้าใจว่า เขาหล่อตรงเนี้ยไอ้หัวนมมันหล่อยังไง ไอ้ผมก็ไม่กล้าจะบอกว่าหล่อตรงเนี้ยนะ แต่ว่านอกจากหน้าหล่อๆของผมแล้วเนี่ย ที่จะมาสู้กับสองคนนั้น ผมคิดว่ายังไม่พอ มันต้องมีอะไรพิเศษพิเศษมากกว่านั้นใช่ไหมครับ เพลงนี้เนี่ยเริ่มร้อนแล้ว อีกสัก เม็ดแล้วกัน ผมเริ่มสงสัยแล้วว่าแฟนคลับเนี่ย เขาหื่นจริงเปล่า จริงเปล่าครับ ไม่จริงใช่ไหม ผมเสียงขาดใจเลย เพลงต่อไปเนี่ย